วันนี้ช่างแต่งหน้า IMFA Makeup จะมาแชร์การแต่งหน้ารับปริญญาลุคนี้รับรองว่าสวยสุภาพ ติดทนทั้งวันไม่ว่าจะถ่ายกับกล้องมือถือหรือกล้องโปรก็รอดครับ ใครที่กำลังจะขึ้นรับปริญญาหรืออยากแต่งหน้าให้ตามไปทีละขั้นตอนได้เลยเราจะเริ่มด้วยการเช็ดทำความสะอาดผิวและตามด้วยโทนเนอร์เซรั่มแล้วต่อด้วยมอยเจอไรเซอร์เพื่อให้ผิวได้มีความชุ่มชื้นก่อน
ลองเพื่อน นะครับ ตามด้วย
จากนั้นลง primer เฉพาะจุดเพื่อให้เครื่องสำอางติดทนไม่ต้องลงหนามากเน้นให้ผิวดูสดชื่นไม่มันง่ายก็พอ
ตรงนี้
เราจะเริ่มเขียนคิ้วก่อนเพราะคิ้วคือกรอบหน้าที่สำคัญมากเลยครับสำหรับรับปริญญาเราจะไม่ทำให้คิ้วหนาเกินไป แต่ก็ไม่ทำให้บางจนเกินไป ช่างเขียนคิ้วให้ได้ทรงธรรมชาติ แล้วใช้มาสคาร่าปัดให้เรียงเส้นสวย จะช่วยให้คิ้วดู soft ลงและอยู่ทรงได้ทั้งวัน ส่วนตา เนื่องจากนางแบบของเราวันนี้เป็นคนหางตาตก เราจะเริ่มต้นการร่างแบบตาโดยการเขียนอายไลเนอร์ เพื่อแก้ปัญหารูปตาให้หางตาดูยกขึ้นก่อนที่เราจะลงอายแชโดว์จากนั้นดัดขนตาปัดมาสคาร่าแบบกันน้ำ เน้นให้เรียงเส้นสวยๆแล้วติดขนตาติดขนตาใช้เทคนิคทากาวตรงอายไลเนอร์แหนบดันขนตาขึ้นก็จะทำให้ตาดูโตขึ้นด้วย
ตอน แล้วใช้
จากนั้นงานผิว เราจะเริ่มจากการลงคอนซีลเลอร์ ให้ใช้โทนสีเดียวกับสีผิวให้ทั่วใบหน้า และให้ใช้โทนสีสว่างตรงจุดไฮไลท์ เช่นหน้าแก้มและ T-zone จากนั้นตามด้วยรองพื้นโดยใช้พัฟฟองน้ำเกลี่ยให้ทั่ว รองพื้นที่ช่างใช้วันนี้เป็นสูตรคุมมัน เวลาเกลี่ยให้ใช้ฟองน้ำชุบน้ำบีบหมาดๆจะได้ finish ผิวที่เนียนเหมือนผิวจริง สุดท้ายใช้แป้งฝุ่นโปร่งแสงปัดเบาๆ แค่พอให้ล็อกไม่ต้องโบกหนามากนะครับ เพราะเรายังอยากให้ผิวดูเป็นธรรมชาติอยู่ จากนั้นมาแก้ม เลือกโทนสีพีชหรือชมพู soft ๆปัดเฉียงขึ้นเล็กน้อยจะช่วยให้หน้าดูสดใสและยกขึ้น ส่วนมากงานรับปริญญาเราจะมีการถ่ายรูปทั้งใกล้และไกลดังนั้นการเพิ่ม
ดัง
contour อีกนิดนึงจะช่วยทำให้ใบหน้าดูมีมิติขึ้น เวลาถ่ายรูป ช่างใช้ contour ปัดที่กรอบหน้าและสันจมูกเบาๆ
ตรง
จุดนี้อย่าหนักมือจนเกินไปเพราะอาจจะทำให้เป็นเงาดำนะครับ ส่วนลิปช่างเลือกโทนสีเดียวกับสีปากของนางแบบให้อมชมพูขึ้นมานิดนึงได้ลุคที่มีสุขภาพและสวยหวานเล็กๆคือการทาลิปด้านในทาลิปกึ่ง
แต่ จะ คลิก แล้ว
matte จะได้สีที่ชัดและติดทนนานขึ้น สุดท้ายฉีดสเปรย์ setting ทั่วหน้า ล็อก makeup ให้ติดทนตลอดวัน ไม่ว่าจะโดนแดด โดนเหงื่อหรือกอดเพื่อน ถ่ายรูปทั้งวันก็ยังอยู่ นี่เลยครับลุครับปริญญาที่ช่างของเราตั้งใจทำให้ทุกคน ดูสุภาพติดทนและถ่ายรูปขึ้นแน่นอน ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และให้กำลังใจกันด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า จะมาแชร์เทคนิค makeup แบบช่างมืออาชีพ ให้ทุกคนได้ลองทำเองง่ายๆกันอีกนะครับ